และนี่คือร้านอาหารเหนือ fine dining มิชลินไกด์และเป็นเพียงหนึ่งใน ห้า ร้านอาหารไทยที่ได้รางวัลระดับ signature ดีกรีขนาดนี้กำเงินมากันคนละไม่ถึงพัน ร้านชื่อ North Restaurant อยู่สุขุมวิท สามสิบสาม ครั้งนี้กิ้งจองมาผ่าน Hungry Hub ค่ะ เพราะว่าคุมงบได้ใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้ bio นะคะ จองมาเป็นแพ็ค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อาหาร เจ็ด จานทานได้ สอง คน เครื่องดื่มอีกคนละแก้ว appetizer สอง main course สาม หวาน สอง
ซอยวากิว เอ ไฟว์
น้ำเงี้ยวหมูซาชูคุโรบุตะ
มันก็แกงฮังเล วากิวเงี้ยวไก่เอ้ยหมู
ปน้ำเงี้ยวหมูไก่กวนทอดซอสมะแขว่นครับ
โอ้ยน่ากินเอาอันเนี้ยค่ะ
เป็น
เริ่มทานเชฟก็จะมาอธิบายวัตถุดิบก่อน
จะคาดนะครับเป็นไม้เถาชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าให้รสเผ็ดร้อนส่วนมากนิยมใส่ในแกงเพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มรสชาตินะครับข้าวก่ำล้านนานะได้ จี ไอ ของทางเชียงราย แล้วก็ครอบคลุมแปดจังหวัดทางเหนือนะครับเป็นไก่ทิวลิปเชียงรายนะครับเครื่องเทศตั้ง สิบสาม ชนิดด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเทศที่อยู่ในน้ำแกงข้าวซอยเนี่ยเราจะใช้กระวานดำหรือชะโคเป็นหลักนะครับ
ตัวข้าวซอยเนื้อวากิว เอ ไฟว์ คือแบบใช้